เป้เป้จะไปไหน
ไปเซเว่น เปลี่ยนชุดไปเซเว่นเห็นไหมเนี่ย
<laughs> ไหนใส่ชุดไหนไปเซเว่น
เสื้อเรายาวอ่ะเสื้อเรายาว
<laughs> ต้อง ต้องใส่ทับเสื้อไปนะ ต้องให้เห็นก้นนะ <laughs> ใส่อย่างนี้แล้วเขาจะไม่รู้ได้ยังไง
บ้า ใส่ทับเสื้อกลมเป็นกระปุกเลย
<laughs> ต้องใส่ทับเสื้อไป
บ้า ใส่ทับเสื้อ เดี๋ยวดูไหม
ใส่ทับเสื้อไปให้เห็นก้น
เดี๋ยวใส่ทับเสื้อให้ดูขอไปส่องกระจกก่อนบ้าแล้วตัวเราจะกลมไปถึงไหนอ่ะเดี๋ยวนี่แล้วดูเวลาทับเสื้อดิ
<laughs> เออเนี่ยใส่แบบเนี้ย ไปเดินเซเว่น
บ้า ใส่แบบนี้กางเกงธรรมดายังอายเลยอ่ะ
ให้ไปเปลี่ยนเสื้ออ่ะให้ไปเปลี่ยนเสื้อ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน จะมีใครเข้าใจแฟชั่นเราไหมอะถามหน่อย
เออต้องงี้
เขาไม่รู้ก็บ้า
เอาต้องต้องต้อง ต้องเปิด ต้องเปิดก้นให้เห็นชัดๆนะ
แค่นี้ก็เห็นแล้วไม่เห็นอีกเหรอ ตูดเอ้ยก้นขาวกว่าหน้าอีกอะ นี่
เอาตังค์ไปยังร้อยหนึ่งอ่ะ
เออมันเป็นความอะไรอะคือจริงๆอะ คุณพ่อต้องให้เงินแม่ร้อยหนึ่งเพื่อไปซื้อของใช่ไหมนี่ก็เป็นเงินแม่อีกเพราะเมื่อกี้แม่ต้องเสียคุณพ่อไปร้อยหนึ่ง อะไรวันนี้มันวันดวงอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนเด็กๆดูจะไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องใส่อย่างนี้ อย่าลืมอย่าลืมไปดูวิดีโอที่พ่อกับแม่แข่ง
จับฉลากทำสลาม
จับฉลากทำสไลม์กัน นี่คือการลงโทษนะครับ คือใครใครแพ้เนี่ยก็คือแม่แพ้เนี่ยจะต้องเอาเงินหนึ่งร้อยบาท ไปเดินช็อปเซเว่นแล้วก็ต้องใส่กางเกงตัวนี้ฮะ โชว์ก้นไหนแม่ปูเป้โชว์ก้นหน่อย <laughs> อ้าวไปกันเลย
ต้องไปดูนะเพราะว่ามันฮามากคือแม่นี่แบบสูญเสียทุกสิ่งอย่างแล้วดูสลามคุณพ่อออกมานะคะเนื้อดีมากอะงงไหมล่ะดูดิไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะเราไม่ติดมือไม่อะไรเนื้อดีสุดๆอะ
อ่ะไปกันเลย
มันคือวันดวงดีของโยหรือวันดวงอะไรของเรา
มาสิ <laughs> เดินทางไหนเดินอย่างนั้นล่ะ <laughs> ทำไมเดินแบบนั้น
โยอะคนอื่นเขาจะเข้าใจไหมอะ
<laughs> เร็วสิ ทำไมเดินแบบนั้นล่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน มาแล้วนะคะเรามาถึงที่เซเว่นกันแล้วนะ เป็นคนระวังหลังตลอดเวลา
เล่นแล้วนะ
ได้จ้ะ กติกานะคะก็เมื่อกี้คุยกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อให้ซื้อของได้หนึ่งร้อยบาทบวกลบไม่เกินห้าบาทนะคะ
เริ่มใหม่ก่อนที่ใส่แดงๆเนี่ย
แล้วก็ ไปซื้อกันเลยไป
เดินเดินให้เหมือนมนุษย์หน่อยดิเพ่
เดินดิมีคนมา
เอ้ยมนุษย์อะไร
แม่ดูแม่จะแต่ไปซื้อของกับแม่
เอ้ย
อ่ะเข้าไปซื้อของ เป้เดินให้มันเป็นคนปกติหน่อยได้ไหม
บอกว่าเซเว่นเนี้ยมาบ่อยมากอะเดี๋ยวเราต้องห่างกันสักพักแล้วนะหลังจากวันเนี้ย ป้าป้าซื้อแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะลืมนะทำลืมว่าแม่ใส่อะไรอยู่
ต้องแบบว่าของเล่นอะไรนิดหน่อย
อ่ะเฌอแตมอ๋อคุณพ่อบอกว่าห้ามซื้อซ้ำกันด้วย ในหนึ่งร้อยบวกลบห้าบาทเนอะ ชิวๆนะไม่มีอะไร ซื้อนมไม่เฉิดแบบ
ไม่คืออะไร
เป้ก็ เป้ก็เข้าไปเลือกนมสิเป้เป้รออะไร
คือเขามีกล้องวงจรปิดเนาะเขานั่งดูจอขำกันอยู่
อันนี้มาเชียร์แม่
อะไรคะ
อันนี้มาเชียร์อะไร
อันนี้ไว้ตีป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ย เอาไหม
เอา
แม่ตาเป็นประกายเอาเท่าไหร่
ให้ได้ตัง
เท่าไหร่ ต้องบวกราคาด้วยนะพ่อให้งบมัน
เท่าไหร่ลูกหืม เท่าไหร่คะ <laughs> กี่บาทรู้หรือเปล่าน่ะ เฌอแตมจิ้มก้นแม่หน่อยสิลูก <laughs>
อุ้ย
เสียดายเซเว่นสาขานี้ ไม่ค่อยมีคนเลย
ไม่ค่อยเลยล่ะ
<laughs> ทำไมเซเว่นสาขานี้ไม่ค่อยมีคน
แม่ถามหน่อยว่านี่มันของเล่นเหรอ
เฌอแตมก็เดินตีก้นแม่
นี่มันของเล่นเหรอจ๊ะ จ้า
เอามาตีพ่อทำไมอะลูก
คนหน้าคาปูชิโอ
ดูแม่แม่ก็ชิลเหลือเกินนะ <laughs> เดินช็อปแบบชิลๆ
ก็ตอนนี้คนน้อย จะต้องจะเอาอะไรเปล่า
สังเกตแม่ปูเป้พยายามจะไม่หันก้นเข้าเคาน์เตอร์เลยนะฮะ เฌอแตม เฌอแตมก็ยืนบัง ยืนบังก้นแม่
เฌอแตมนี่น่ารักมากเลยนะช่วยบังอ่ะ
เฌอแตมยืนบังก้นแม่นั่นน่ะ
เอาถอยมาลูก
น้อง น้อง
น้องเขาขำ
ไปไหน
จะแต่แบบคนไหนจะไปจัดการให้แม่หรออามาโบกราคากันว่าเราได้เท่าไหร่แบบ
ได้เท่าไหร่ละ
อ่ะไปดูราคานี้ก่อนอุ้ยตายแล้วไม่ดูราคานี้รู้สึกจะยี่สิบแปดนะอันนี้เก้าบาทอันนี้เท่าไหร่เอาตายแล้วคน สิบบาท สิบบาทสิบเก้าบาทบวกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าบาทบวกยี่สิบแปด
เอาเฌอแตมตีพ่ออยู่นั่นแหละ
อ่ะไปสิ แต้มเขา
อ่ะของเฌอแตมเท่าไหร่
ของแต้มเท่าไหร่คะ
ของเฌอแตมเท่าไหร่ลูก
นี่ก็ เท่าไหร่ลูกมาแม่บอกเลขหน่อย
ห้าสิบบาท
ไม่ใช่โล
<laughs>
มีคนมาแอบดูก้นแม่ เดินวนสามรอบแล้วก็ส่องก้นน่ะ อุ้ย เฌอแตม ของไอ้แต้มมาเก้าสิบเก้าแล้ว
ของเต็มเก้าสิบเก้าแล้วก็ชิ้นเดียวก็จบแล้วสิ
เฌอแตม อันนั้นไม่เกี่ยวได้ไหมอันนั้นโยจ่ายปะ
อ่าอันนั้นอันนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวของเฌอแตมไม่เกี่ยว
อ่าของเฌอแตมไม่เกี่ยวอันนี้เท่าไหร่ล่ะลูก
อ่า เดี๋ยวของเฌอแตมพ่อซื้อให้ลูก
หลายรอบ เดี๋ยวถอดให้นะ เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบสอง
ใช่ค่ะ ที่อาทั้งหมดเนี่ยแหละ
กลับไปลูกเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยว ตอนตอนจ่ายตังค์เป้ต้องเดินถอยหลังไปจ่ายตังค์นะ
ดูการว่าของ
โย มันเกินอ่ะเอาไงดีอ่ะ นี่ถ้าจะกำหนดอย่างนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะอีบวกลบห้าบาทเนี่ย
คิดคิดยังไม่นี่
ฮะ
ระหว่างคิดแม่ก็เอาก้นก้นแนบเชลฟ์ไว้นะฮะ ไม่เปิดเผย
โอ้โหเฌอแตมเดี๋ยวอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านต้องหาที่บ้านเฌอแตมจะเอาอะไรมั่งจบยังเนี่ย จบยัง เอานมแม่ออกอีกอันนึงคือ อันไหนมาดูซิสี่สิบสอง สี่สิบสองบวก เก้า บวกเก้า เก้าสิบ อ่ะได้ละ โอเคเอามา เรียบร้อย พอพอพอเลิกดูอะไรได้แล้วลูก หมดงบแล้ว
เรียบร้อยแล้วไปจ่ายตังค์ ต้องเดินถอยหลังไปจ่ายตังค์ด้วย
มันขาดอีกห้าบาทเขาไปหาขาดสิบบาทห้าบาทมาเร็ว โอ้ยนี่ได้ละ คอนเฟกแล้วกันเนาะคอนเฟกช็อกโกแลตเนาะเอารสไหน เอาโดนัทหรือเอานี้เอาโดนัทแล้วกัน
เฮ้ยแม่แม่พยายามจะดู
เอาไปจ่ายตังค์แล้วนะ ไม่ได้ถอยหลังเหรอ
เดินถอยหลังไปจ่ายตังค์
เราผิดตรงไหนเนี่ย เร็ว
เดี๋ยวแม่ของเรา แม่ของเรา
เอาไปจ่ายตังค์อ่ะ จะตามไปจ่ายตังค์กับแม่สิลูก
กลับมาจากที่เนี้ย ไปไหนกันมา
เอ๋
มาใกล้ๆได้ไหม
มาใกล้ๆเลยโยจะเก็บภาพไกลๆ
เลย
เรียบร้อย
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าของเล่นเฌอแตมเก้าสิบเก้าใช่ไหม
ถูก
อ่าโอเคโอ้โหเป๊ะเลยอ่ะ
เก่งไหมล่ะ
แม่เก่งมากอ่ะ แม่เก่งมาก
ถอดได้ยังเนี่ย
<laughs> จะถอดเลยอ่ะ
ถอดได้ยังอ่ะ
อ่ะไปลูก
เรียบร้อยค่ะ ซื้ออันนี้มาช็อกโกแลตของเฌอแตมอ๋อของเฌอแตมหมดเลยแล้วก็คอนเฟกเฌอแตม แล้วก็ช็อกโกแลตเฌอแตม แล้วก็ นมเฌอแตมค่ะ
อ่าแม่ซื้อมาโอ้โหภารกิจสำเร็จหนึ่งร้อยบาทเป๊ะเลยครับ
อ่า ตังแม่ด้วย
<laughs> ตังแม่
อะไรเนี่ยวันนี้มันอะไรแม่ต้องลงจากเตียงผิดข้างหรือเปล่าวันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะทำให้คุณพ่อนะต้องใส่กางเกงตัวนี้นั่งเครื่องบินไปฮ่องกงเลยเอาไหม ไปเดินที่สนามบินขึ้นเครื่องบินเลย
เออ
จบดีกว่าเนาะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะแล้วก็น้องเฌอแตมคุณพ่อโยเยที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้นะวันนี้แม่แล้วก็ทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ